สองมือฆ่านิรนาม บุกถล่มเละเศรษฐี ฆ่าดับสยองพร้อมลูกชาย ลงมือเงียบกริบ จี้ลูกสาวย่องเข้าบ้าน รัว เอ็ม สิบหก ระเบิดหัวกะโหลกแตก เศรษฐีเพ่นลากปืนสู้ เจอห่ากระสุนซัดร่างพรุนตายคาที่ ผู้การรุดสอบ ย้ำตะครุบวายร้ายโดยไว ก่อนเกิดเหตุซ้ำซ้อน ลูกเขยเผย รับเคราะห์แทนแท้ๆ ภายในบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบ หมู่ หก ตำบลวังยาง อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี อันเป็นตึกแถวสองชั้น ชั้นล่างทำเป็นห้องโถงใหญ่ กั้นแบ่งเป็นสองห้องเล็กๆ ใช้เป็นที่ทำงานของเจ้าบ้าน สำหรับนั่งคิดบัญชีให้คนงาน บ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนเนื้อที่โดยรอบกว่าสิบไร่ มีฉางเก็บข้าวขนาดกลาง ที่สามารถเก็บรักษาข้าวเปลือกได้ประมาณ สองร้อย เกวียน นอกจากนี้ยังใช้เป็นที่เก็บรถสิบล้อบรรทุกข้าวอีกสี่คัน ส่วนด้านหลังมีบ่อเลี้ยงปลาสองบ่อ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินไปได้เพียงชั่วโมงเศษ ผู้คนภายในบ้าน หลังจากว่างจากงานประจำ ก็มานั่งพักผ่อนสนทนากัน พร้อมดูทีวีอยู่ที่ห้องโถงใหญ่ โดยมีนายถาวร อิ่มเสริมสุข อายุ สามสิบ ปี หัวหน้าฝ่ายบริษัทสามิตรประกอบยนต์ ที่บางแคในกรุงเทพ ทั้งนี้เพราะนายถาวรกลับมาเยี่ยมนายก๊กหงี และนางเสียม แซ่อึ้ง ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เมื่อคราวตรุษจีน จึงได้ถือโอกาสอยู่พักผ่อนจนถึงวันดังกล่าว นอกจากนายถาวรแล้ว ยังมีนางสมทิพย์ ดอกกุหลาบ และนายสุรศักดิ์ อิ่มประเสริฐสุข นอนเล่นอยู่กับลูกๆ นางเสียมแซ่อึ้ง นอนเล่นอยู่บนเก้าอี้รับแขกหน้าทีวี ส่วนนายก๊กหงีแซ่อึ้ง ประมุขใหญ่ของบ้าน อยู่ไม่ห่างจากนางเสียมนัก ส่วนด้านหลังบ้าน ก็มีนางสมควร มณีพลาย ซึ่งอยู่ภายในห้องครัว ขณะที่กำลังปฏิบัติการภารกิจอย่างเคร่งเครียดอยู่นั่นเอง หยุด อยู่เฉยๆอย่าเอะอะนะมึง บุรุษแปลกหน้าย่องเข้ามาทางด้านหลังนางสมควร พร้อมจี้ปากกระบอกปืนที่ศีรษะ นางสมควรแทบช็อก ปากคอมือไม้สั่นเป็นเจ้าเข้า อยากจะร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็เกรงต้องจบชีวิตก่อนถึงวัยอันควร จึงจำใจทำตามคำสั่งของชายลึกลับโดยดุษฎี ขณะเดียวกันชายอีกคนที่มาด้วย ปลีกตัวเข้าไปภายในบ้าน โดยมีปืนกระบอกหนึ่งอยู่ในมือขวา ลักษณะเตรียมพร้อม ใครยืนอยู่ข้างหลังเองวะ นางเสียม ซึ่งกวาดสายตาพบกับชายแปลกหน้า เดินเข้ามาทางด้านหลังนายถาวร จึงร้องบอกลูกชาย เพราะไม่เคยเห็นหน้าผู้มาเยือนรายนี้มาก่อน ทันทีทันใด นายถาวรก็หันขวับไปตามที่มารดาบอก เป็นจังหวะเดียวกับที่อาวุธร้าย ซึ่งอยู่ในมือของชายนิรนาม ระเบิดใส่ร่างของนายถาวรสองนัดซ้อน เปรี้ยง เปรี้ยง ร่างของนายถาวรฟุบกับโต๊ะเสียชีวิตคาที่ ทุกคนภายในห้องตื่นตะลึงแต่ดูเหมือนนางเสียม ใหญ่เท่าวัยห้าสิบห้าปีสติจะดีกว่าเพื่อน จึงร้องเรียกนางสมพรทิพย์และนายก๊กหนีให้เพ่นหนีพอนางพรทิพย์ตั้งสติได้จึงได้เพ่นตามนางเสียม ทางด้านนายก๊กหนีแทนที่จะวิ่งตามคำของเมีย กลับเพ่นเข้าไปภายในห้องบัญชีซึ่งอยู่ติดกับบันไดเพื่อหาอาวุธต่อกรกับชายต่างถิ่นเปรี้ยง เสียงปืนดังกระหึ่มขึ้นอีกนัดภายในห้องโถงเดชบุญไม่ถูกใครเพราะต่างคนต่างวิ่งหนีกันอย่างชุลมุน สิ้นเสียงปืนนัดที่สามมือฆ่าจอมเหี้ยมจึงเพ่นเข้าหานายก๊กหนีที่กำลังกระชากลิ้นชักจีบปืนสองกระบอกหวังสู้กันให้ตายดับกันไปข้างหนึ่งแต่เพราะความชราของแกนั่นเอง ไม่ทันที่จะหันหน้าเข้าประจนกับคนร้าย อาวุธปืน เอ็ม สิบหก ในมือของชายลึกลับทำงานอย่างซื่อสัตย์อีกครั้ง เปรี้ยงเปรี้ยงเป็นเวลาเดียวกับที่คนร้ายอีกคน ได้คุมตัวนางสมควรเข้ามาภายในห้องโถงก่อนไสตัวนางสมควรล้มกลิ้งกลางพื้นบ้านจากนั้นมันจึงวิ่งเข้าไปจัดการกับนายกุ๊กหยีที่กำลังอุ่นอินแทบหมดลมอยู่ภายในห้องเล็กร่วมกับพรรคพวกอย่างเมามัน ส่วนนางเสียมและนางสมพรทิพย์พร้อมลูกน้อย ต่างวิ่งกระเสือกกระสนไปจนถึงหน้าบ้าน หนีความตายที่กำลังตามมา แทบหมดสิ้นสติซิมเท่าตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านย่านใกล้เคียง เช่นเดียวกับเด็กน้อยที่วิ่งไปร้องไห้ไปอย่างไร้เดียงสา นับเป็นโชคของแม่เฒ่าและลูกหลานโดยแท้ เพราะนายชูศักดิ์ดอกกุหลาบอายุสามสิบเก้าปี สามีนางสมพรทิพย์ได้ขับรถกลับมาจากซื้อข้าวมาถึงบ้านพอดีเสียงรถที่ดังมาจากหน้าบ้าน ทำให้คนร้ายทั้งสอง ยุติพฤติกรรมเหี้ยมโดยพลันไม่ต้องรอดูศพนายกุ๊กหนี มันทั้งสองเพ่นจากห้องโถงกระโจนออกทางหลังบ้านเปลี่ยนกำแพงหนีออกไปอย่างรวดเร็วด้วยก่อนหน้านั้นมันไม่ลืมกระชากสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทของนายสาครขาดติดมือไปด้วยกระทั่งเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ความได้ทราบถึงร้อยตำรวจตรีนิมิตแสงอรุณร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี ว่ามีเหตุยิงกันตายที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสามสิบหมู่หกตำบลวังยางอำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรีหลังทราบเหตุจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น จากนั้นจึงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกบุญชัยชื่นสุชนผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีพันตำรวจโทประเสริฐขจรบุตรสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอศรีประจัน พันตำรวจโทสมจิตศรีกันตระสารวัตรปราบปรามและกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่งรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุเมื่อเดินทางไปถึงบ้านหลังเกิดเหตุ ซึ่งอยู่ห่างจากถนนใหญ่สายโพงามศรีประจันประมาณแปดร้อยเมตร อันเป็นบ้านตึกสองชั้นตั้งอยู่ในเนื้อที่กว่าสิบไร่มีรั้วกั้นล้อมรอบโดยตลอดเมื่อเข้าไปภายในบ้านเจ้าหน้าที่ได้พบศพนายถาวรอิ่มประเสริฐอายุสามสิบปีพักอาศัยอยู่บ้านที่เกิดเหตุ นอนตายอยู่บนเก้าอี้ยาวในสภาพนอนคว่ำจากการตรวจสภาพศพพบว่า นายถาวรถูกยิงด้วยอาวุธปืน เอ็ม สิบหก ที่ศีรษะสองนัด ส่วนอีกศพหนึ่งซึ่งอยู่ภายในห้องติดติดกัน คือศพของนายก๊กหงีแซ่อึ้ง พ่อของนายถาวร ถูกยิงด้วยอาวุธปืน เอ็ม สิบหก และปืนลูกซอง บริเวณทั่วลำตัวถึง สิบสี่ แผล ข้างศพ เจ้าหน้าที่พบปืนพกขนาดจุดสามแปด มม ตกอยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวาจำนวนสองกระบอก กระสุนยังเต็มรังเพลิง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังพบว่าตามพื้นห้องและประตูมีรอยกระสุนพรุนหลายรูด้วยกัน ส่วนในที่เกิดเหตุทั้งสองจุด เจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก และปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่หลายปลอก จึงรวบรวมเก็บไว้เป็นหลักฐาน หลังจากนำศพมอบแก่เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลประจำอำเภอศรีประจันแล้ว จึงสำรวจลักษณะทั่วไปรอบบ้านที่เกิดเหตุ ปรากฏว่า พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าแบบวิบาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สีส้ม หมายเลขทะเบียน จอจาน สี่เจ็ดห้าเจ็ด สุพรรณบุรีจอดอยู่ ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณ สี่ร้อย เมตร คาดว่าเป็นรถของคนร้ายนำมาจอดทิ้งไว้ จึงนำกลับมายังสถานีตำรวจภูธรอำเภอศรีประจันเพื่อเป็นแนวทางในการติดตามฆาตกรรายนี้ต่อไป หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่สอบปากคำผู้อยู่ในเหตุการณ์ อันได้แก่นางเสียม แซ่อึ้ง ภรรยานายก๊กหยี นางสมควร มณีพลาย นางสมพรทิพย์ ดอกกุหลาบ และนายสุรศักดิ์ อิ่มประเสริฐสุข ได้ความว่าก่อนเกิดเหตุสยองในครั้งนี้ ทุกคนภายในบ้าน รวมทั้งนายถาวร อิ่มประเสริฐสุข และนายก๊กหยี แซ่อึ้ง ผู้ตาย ต่างนั่งเล่นอยู่ภายในห้องโถงชั้นล่าง โดยนายถาวรได้นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่บนเก้าอี้ยาว หันหลังให้ประตูครัว นางสมพรทิพย์และนางเสียม ได้นั่งอยู่อีกด้าน นายสุรศักดิ์กำลังรีดผ้าภายในห้องทำงานอีกห้องหนึ่ง ขณะนั้นเอง เมื่อนายก๊กหยีเดินจากห้องน้ำเข้ามาในห้อง เป็นเวลาเดียวกับที่หนึ่งในมือปืน ได้เพ่นเข้ามาทางด้านประตูครัว มาหยุดยืนหลังนายถาวร นางเสียมซึ่งหันหน้าไปพบเข้าพอดี จึงร้องบอกให้นายถาวรรู้ แต่ขณะที่นายถาวรกำลังเอี้ยวตัวไปดู มือปืนจึงระเบิดกระสุนเข้าที่ศีรษะสองนัดซ้อน ทุกคนภายในห้องตกตะลึง ก่อนแยกย้ายกลบหนี โดยนางเสียม นางสมพรทิพย์ และนางสมควร ได้เพ่นหนีออกนอกบ้าน นายสุรศักดิ์ได้วิ่งขึ้นไปบนชั้นสองเพื่อไปเอาปืน เช่นเดียวกับนายก๊กหยีที่วิ่งเข้าไปในห้องทำงานติดกับห้องโถง แต่มือปืนตามเข้ามายิง โดยมีมือปืนอีกคนมาสมทบในภายหลัง ต่างรวมหัวยิงนายก๊กหยีจนพรุนไปทั้งร่าง สักครู่หนึ่งนายชูศักดิ์ได้ขับรถสิบล้อเข้ามาพอดี มือปืนทั้งสองจึงเพ่นหนีไป อย่างไรก็ตาม จากของกลางที่เจ้าหน้าที่ยึดมาได้ นั่นคือรถจักรยานยนต์ที่เชื่อว่าเป็นรถของมือปืนรายนี้ เจ้าหน้าที่จึงตามสืบเสาะหาเจ้าของรถจากหมายเลขทะเบียนดังกล่าว แต่ในเวลาต่อมา เจ้าหน้าที่กลับพบว่า รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าแบบวิบาก หมายเลขทะเบียนจอจานสี่เจ็ดห้าเจ็ดสุพรรณบุรีซึ่งตรงกับรถของมือปืนอีกคันหนึ่งจากการตรวจสอบทราบว่ารถจักรยานยนต์คันที่ว่านี้เป็นของนายเฉลิมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสาม ตำบลบางตาเถนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเจ้าหน้าที่ทีมสืบสวนสอบสวนได้ติดตามตัวนายเฉลิมมาทำการสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอศรีประจันจึงได้ทราบรายละเอียดต่อไปว่ารถจักรยานยนต์คันดังกล่าวนายเฉลิมได้ซื้อมาจากร้านวัฒนยนต์มอเตอร์ในตลาดศรีประจัน เป็นรถแบบผ่อนส่งแต่นายเฉลิมยังผ่อนไม่หมดจากการตรวจสอบแผ่นป้ายทะเบียนปรากฏว่า แผ่นป้ายทะเบียนของนายเฉลิมเป็นของปลอมส่วนรถที่พบในที่เกิดเหตุเป็นแผ่นป้ายถูกต้องตามกฎหมาย เรื่องดังกล่าวได้สร้างความงุนงงให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอย่างมาก ทางด้านพันตำรวจโทสำรวยสอนบรรจงสารวัตรสอบสวนเจ้าของคดีได้เปิดเผยว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเรากำลังเช็คอย่างละเอียดถี่ถ้วนอีกครั้ง ขณะนี้ พยายามสอบสวนหารหัสของรถคันที่ถูกต้องพร้อมกับเร่งสอบหาประเด็นการสังหารในครั้งนี้อย่างเร่งด่วนต่อไป จากการสังหารโหดนายก๊กหงีและนายถาวรสองพ่อลูกเศรษฐีอำเภอศรีประจันได้รับความสนใจจากประชาชนในจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นอย่างมากซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกจากจะมีตำรวจเจ้าของท้องที่พยายามสืบสวนอย่างเร่งด่วนแล้วนายตำรวจระดับผู้บังคับการอย่างพลตำรวจตรีณรงค์เหรียญทองผู้บังคับการตำรวจภูธรสามยังให้ความสนใจเป็นพิเศษเพราะถือว่าเป็นคดีเขย่าวขวัญประชาชน ซึ่งคนร้ายได้กระทำการอย่างอุกอาจถึงในบ้าน โดยท่านผู้บังคับการได้ร่วมกับพันตำรวจเอกพิเศษเขตนิ่มบูรณ์รองผู้บังคับการพร้อมกับคณะ ได้เดินทางมายังสถานีตำรวจภูธรอำเภอศรีประจันและบ้านของนายโก๊กหงีที่เกิดเหตุเพื่อตรวจสอบหารายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อหาข้อมูลในการติดตามคนร้ายพร้อมกับกำชับตำรวจท้องที่ติดตามจับกลุ่มคนร้ายรายนี้โดยเร็วที่สุดนายชูศักดิ์ดอกกุหลาบอายุสามสิบเก้าปีบุตรเขยของนายก๊กหงีได้เปิดเผยว่าผมว่าต้นเหตุคงเกิดจากผมมากกว่าปกติเตี่ยไม่เคยสร้างความเดือดร้อนเนื้อร้อนใจอะไรให้ใคร ทั้งนี้เพราะผมทำหน้าที่รับซื้อข้าวเป็นคนไปรับเงินและนำเข้าหรือถอนบัญชีที่ธนาคารเท่านั้นเคยมีการขัดแย้งกับกลุ่มผลประโยชน์อยู่ สองสาม กลุ่มก็พอจะเดาออกแหละครับว่าเป็นใคร เพียงแต่รอให้ผมรู้อะไรเพิ่มเติมกว่านี้ จะได้แน่ใจว่าเป็นใคร ส่วนเฮียถาวรนั้นแกทำงานอยู่ที่กรุงเทพนานๆจะกลับมาเยี่ยมเตี่ยสักหนช่วงนี้แกกลับมาเพราะเป็นช่วงตรุษจีนเห็นบอกว่าจะกลับในวันรุ่งขึ้นแต่ตอนค่ำนั้นต้องมาถูกยิงตายเสียก่อน ผมเชื่อว่าคนร้าย มันคิดว่าเฮียแกเป็นผม มันจึงยิงใส่ก่อนเป็นคนแรกตอนนั้นผมกลับมาจากรับซื้อข้าว ยางรถแตกผมเลยไปแวะปะยางในตัวเมืองสุพรรณเลยกลับมาช้าไปแค่ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นจากการเปิดเผยของนายชูศักดิ์ย่อมเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการสืบสวนหาสาเหตุและติดตามจับกุมคนร้าย รวมทั้งผู้บงการแต่เจ้าหน้าที่ต้องไม่ลืมความปลอดภัยของครอบครัวนี้ไว้ประการหนึ่งเพราะในเมื่อนายชูศักดิ์กลายเป็นคนสำคัญที่สามารถนำเจ้าหน้าที่ตำรวจสาวถึงตัวคนร้ายรายนี้ได้มันคงไม่ปล่อยไว้ทำยาแน่ หนทางที่ดีที่สุดต้องลงมือจับกุมวายร้ายและผู้บงการให้ได้โดยไวก่อนจะมีการสังหารโหดเกิดขึ้นอีกครั้ง และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ในท้องที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ